สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับผมที่มารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเนาะ นี่ครับสำหรับวันนี้จะมาให้ชมเนาะพี่น้อง ให้ชมบอนสี ที่ ได้รับกระแสนิยมและคนตามหาเป็นจำนวนมากๆครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ราคาพุ่งพรวด และขายดีเนาะ นี่จะมาให้เบิ่ง ที่ในสวนผมมีเนาะผมจะจัดอยู่ ประมาณห้าอันดับเพราะว่า บอนสีนี่มีหลากหลายแห้งแต่ว่าผมจะมาจัดอันดับ ที่ขายดีในสวนผมแล้วก็คนตามหาเนาะ ที่สวนผมมีก็จะจัดอันดับ ที่คนถามหาอันดับต้นๆเลยก็คือนี่แหละครับผม นี่ครับ ชายชนเนาะอันนี้ชายชนคือทุกคน ที่เข้าวงการบอนสีก็ จะนิยมและก็ตามหา มาประดับ สวนเนาะ หรือว่ามาเสริม ตรงสวนเฮาให้มีอันดับต้นๆเลยก็คือนี่แหละครับผมชายชนซึ่ง ราคาตอนนี้พุ่งพรวดไปดาวอังคารแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นต้นไส้ตั้งแม่ ต้นหมื่นสองหมื่นก็มีได้พี่น้องตอนคู่มือนี้ แต่เมื่อข้างหน้านั้นราคาจะลดลงหรือว่าขยับตัวสูงขึ้นก็ แล้วแต่กลไกตลาดความต้องการความนิยมของ ผู้คนและก็ลวดลายของเพิ่นเนาะการแต้มการป้ายสีของเพิ่นนั่นก็จะแยกแยะราคาเพิ่นออกไปครับผม ถ้ายิ่งเป็นลายที่ ป้ายสีหลายๆแล้วก็หายากนั่นก็จะราคาสูงขึ้นครับผม นี่ครับถ้าเป็นป้ายหลายๆอย่างซี่ครับผมเป็นยอดใหม่เพิ่นเนาะ ถ้าเป็นแบบลายฮาบ จังซี่ครับผมคนจะตามหาลายแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงครับผม อันนี้ผมได้มา จาก เพื่อนใน Facebook ครับผมซึ่งค้าขายกันเป็นประจำครับผมเพิ่นก็เลยแบ่งให้ในราคาที่บ่แพงมากนักครับผมพี่น้อง นี่ครับ จะให้เบิ่งรายละเอียดเพิ่น นี่ผมจะเอาไว้ตั้งเป็นไส้ต้นแม่เนาะ เป็นต้นแม่พันธุ์เพราะว่า ต้นเล็กๆนั่นผมขายออกไปแล้วครับผม ชายชนน้อยเนาะชายชนน้อยผมขายออกไปแล้วผมตั้งชื่อไว้ชายชนน้อยเนาะ ได้ก็มาเป็นอันดับสองที่คนตามหา เนาะก็คือนี่ครับผมที่คนถามหาเป็นประจำในสวนผมก็มีบ่หลายต้นครับอันนี้มีสองต้น ส่วนชายชนนั่นมีแค่ ต้นเดียวครับผมเพราะว่าอีกต้นนึง ได้ทำการขายออกไปแล้วก็เหลือแค่ต้นเดียวครับผม นี่ก็คือ ที่ถามหาเป็นอันดับต้นๆอันดับสองและค่อนข้างที่จะมีราคาแพงลง ลงมาจากชายชนที่สวนผมมีอยู่เนาะ นี่ครับก็จะเป็นนี่แหละครับผม พระนครครับผมพระนครนี่จะ มีสีสันที่สดใสแล้วก็ การป้ายสีของเพิ่นเนาะ นี่ครับ จะเห็นว่า มีสีชมพู เข้มครับผมค่อนข้างที่จะเข้มออกไปทางแดงครับผมพี่น้อง นี่ก็ แพงครับผมพี่น้องทุกวันเนี้ยนี่ครับยอดไหนเพิ่น นี่ครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยครับผมพี่น้อง นี่ผมซื้อมาก็แพงเติบอยู่ครับมีอยู่สองต้นครับผมเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งด้วยพี่น้องนี่ครับ นี่คือในสวนผมนี่จะขายดีครับผม จะให้เบิ่ง อีกต้นหนึ่งครับผมนี่ครับใบเพิ่นจะกลมๆครับผมนี่ครับ นี่ครับเบิ่งอีกใบหนึ่งครับผมจะให้เบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ใบหนึ่ง เพิ่ง งอกบานเต็มฟอร์มครับผม แค่สองต้นนี่ก็ราคาไปไกลครับผม บอกตรงเลยครึ่งหมื่นเลยครับผม แล้วก็จะมี ต้นนางไหมไซตั้งแม่เนาะพี่น้องนี่ครับผม นี่ใบใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง ซึ่งทุกมือนี่ราคาพุ่งพรวดเลยครับผมแค่ข้ามคืนครับนางไหมเป็นอันดับสามครับผมผมจัดให้เป็นอันดับสามในสวนผมเนาะอันนี้คือ กระแสนิยมคนตามหาและก็ราคาพุ่งพรวดครับผม ครับนางไหมครับผมตามหาทุกวันเลยครับผม ต้นนี้ยังอยู่เพราะว่าเป็นไซส์ตั้งแม่เนาะราคาค่อนข้างที่จะสูงหลายพันอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใจเบิ่งสีเพิ่นครับผมซึ่ง ต้นที่เป็นสีสดๆนั่นครับผม จะขายดีครับผมพี่น้องแล้วก็ จะมีต้นน้อยๆหลายต้นอยู่ครับผม นี่ครับ จะมีต้นน้อยๆอยากให้เบิ่งต้นน้อยๆไปก่อนครับผมอันนี้คืออันดับสามเนาะ ไซส์ประมาณนี้จะขายดีครับผมนางไหมครับผม นี่ครับไซส์น้อยๆประมาณนี้จะขายดีครับผม นี่ครับ นี่ให้เบิ่งแล้วก็ อันดับต่อไปเนาะจะให้เบิ่งอันดับต่อไปที่คนตามหา ที่มาเล่นในสวนผม ก็จะตามหาประจำก็คือ นี่ครับจะให้เบิ่ง นี่ครับนี่เลยครับผมแต่ว่าผมก็บ่ได้ทำการขายดอกว่าแต่ว่า ความนิยมในการตามหาเนาะ จะมีเสือพานครับผม นี่ครับ เสือพานนี่ผมเลี้ยงมาประมาณ ได้ประมาณสองเดือนนี่แหละครับผมผมซื้อมาตัวนั้น สามใบแค่สามใบน้อยๆครับผมพี่น้องสามใบน้อยๆกับประมาณ ห้าร้อยครับพี่น้อง ตอนนั้นครับผมตอนนั้นก็ เป็นราคาที่สูงอยู่แล้วครับผม บอนเสือพานราคาเพิ่นแพงอยู่แล้ว แต่ว่ากับบ่ได้พุ่งราคาพุ่งคือจังนางไหมครับผม ราคาพุ่งอันนี้ผมเรียงลำดับ การถามหาในส่วนผมเนาะครับผมแต่ว่า จัดอันดับอื่นๆนั่นผมก็ บ่รู้ว่า ตัวใดที่มันเป็นราคาที่ เขาตามหาแบบจริงๆจังๆเนาะแต่ว่าอันนี้ในในส่วนผมครับผมผมเปรียบเทียบในเชิงที่ผมมีอยู่เนาะครับผม ที่ผมมีอยู่ผมจะจัดประมาณหาอันดับครับผม ครับผมที่จริงแล้วตระกูลบอนครับผมถ้าเป็นจัดอันดับหนึ่งโดยตรงเลยกันนี้แล้วครับผม นี่ครับเป็นบอนกระดาษด่างเนาะเป็นบอนกระดาษด่างนี่มีตอนใดก็คือได้ตอนนั้นครับผมโพสไปบ่ถึงสิบนาทีก็คือหมดไปเลยครับผมอันนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นทำการโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะ ทำการแพ็คให้เพิ่น นี่ครับมาถ่ายทำเป็นความทรงจำไปนำครับผมนี่ครับ นี่ถ้าจัดอันดับบอนเข้าไปก็คืออันดับหนึ่งคือต้นนี้ครับผมที่ผมมีอยู่นะครับผม แต่ถ้าอันนี้ผมมาจัดอันดับบอนสีเนาะพี่น้อง ห้าอันดับครับผมห้าอันดับก็จะมีประมาณนี้ครับผมที่เขาถามหาประจำเลยก็ อันนี้ผมจะตั้งเป็นแม่พันธุ์เนาะครับผมก็เลยยังบ่ได้ทำการขายครับผมซึ่งมีอยู่ต้นเดียวครับผม และก็อันดับต่อไปครับผมเป็นอันดับห้าครับผมผมจะเอาแค่ห้าอันดับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ต้นบอนสีนั่นมีหลากหลายแห้งครับผมผม จัดอันดับบ่ค่อยถูกปานใดครับผมเพราะว่า เพราะว่าเพิ่งเข้าในวงการครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ถามหาในสวนผมนะครับผม ถามหาในโซเชียลที่ที่ผมมีอยู่เนาะ นี่ครับ ส่วนอันดับห้านั่นก็คือนี่ครับผม ที่คนตามหาและก็ถามประจำครับผมก็จะมีนี่ครับผมหงสุวรรณเนาะครับผม หงสุวรรณนี่ก็จะมีหลากหลายอย่างคือกันครับผมที่ผมถามเพิ่นมาก็จะมีหงสุวรรณเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อันนี้ก็ หงสุวรรณอีกต้นหนึ่งนั่นผมจะทำการขายไปแล้วครับผมนี่ผมจะบอกไว้เลยครับผมหงสุวรรณ นี่ก็จะมาเป็นอีกเป็นบอนสีหนึ่งที่กำลังกระแสกำลังจะมาครับผมเพราะว่าคนถามหาหลายแห้งครับผมพี่น้อง ฉะนั้นผู้ใดมีควรเก็บควรแยกขยายพันธุ์ หรือทำการ จับมาขายไปถ้าเรามีแหล่งนะครับผมถ้าเรามีแหล่งแต่ส่วนมากจะห่วงกันครับผมหงสุวรรณตัวนี้ น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยครับผมต้นหงสุวรรณเนี่ยครับผม พี่น้อง นี่ก็คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าต้นไม้ระดับ กลางๆเนาะที่เราจับต้องได้หรือว่าเราสามารถลงทุนกับเพิ่นได้เนี่ย จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาไปเลยครับผม ผมบ่มีการห่วงการกักเพราะว่า แล้วแต่ความสามารถของเพของมันครับผมเพราะว่าคนทุกคน นั่นสามารถที่จะ เท่าเทียมกันได้แล้วแต่ ผู้ใดจะมีเทคนิคครับผม ผู้ใดจะมีเทคนิคการขายจังใดก็ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ท่านครับผมอันนี้คือบอกเป็นแนวทางเนาะ แนวทางเพื่อแชร์ประสบการณ์เพื่ออยากให้ท่าน ที่สนใจได้ มีพลังเนาะได้มีพลังฮึดขึ้นสู่ครับผม ฮึดขึ้นสู่เพื่อที่จะ ต่อสู้กับชีวิตครับผมช่วงที่สถานการณ์ยากลำบากอย่างนี้เนาะครับผม นี่ครับอันนี้คือหาอันดับที่ผมมีอยู่เด้อครับผมพี่น้อง หรือว่า ท่านใดเห็นมีความเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมเพราะว่า อันนี้ผมจัดอันดับหาอันดับในสวนผมที่มีอยู่เนาะ ที่บุคคลตามหาครับผมที่จะเป็นแนวทางในการทำอาชีพได้ครับผม และผมจะไปให้เบิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากหา ชนิดที่ผมมีอยู่นี้เด้อครับผม อันนี้คือจะให้เบิ่งคร่าวๆครับผมอันนี้มีอย่างละต้นสองต้นครับผม นี่ก็จะเป็นปีกกินนารีเนาะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆครับผมเดี๋ยวขยับให้เบิ่งชัดๆครับผม นี่ครับ ปีกกินนารีนั่นซึ่งได้ซื้อมา สดๆร้อนๆใหม่ๆครับผมเมื่อวานนี้ครับผม นี่ครับ ผมชอบตรงสีสันตรงนี้เพิ่นละครับผมนี่ครับมันเป็นลายดีครับผม ก็เลยทำการซื้อมา บางที่ก็ อาจจะทำการขยายพันธุ์หรือว่ามีคนสนใจบางที่ก็อาจจะขายไปเลยครับผม การถาม การตามหาของคนก็ มีอยู่แล้วครับผมที่จริงมันขายได้ทุก ทุกอันอยู่แล้วครับผมแต่ว่าผมจะจัดอันดับในส่วนผมเนาะที่มีแล้วคนตามหา และเป็นกระแสดีนิยมครับผมนี่ครับ อันนี้คือ ผมซื้อมาเมื่อวานนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวผมเบิ่งป้ายก่อนแป๊บนึงครับผม นี่ครับเพิ่นบอกว่าพระลักษณ์เนาะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ผมมือใหม่เนาะผมต้องให้เพิ่นเขียนชื่อไว้อันใดที่ผมจำบ่ได้ครับผมเพราะว่า ชื่อของไอ้ บอนสีนั่นจะมีหลากหลายครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับและจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาที่ได้ก็คือนี่ครับผมหนุมานพระพาเนาะ อันนี้ก็เพิ่นแบ่งปันมาให้ครับผมมีใบหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีหน่อมีหลอดขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับต้นนี้ นี่ครับ อันนี้คือให้เบิ่งคร่าวๆครับผมส่วนที่มีอยู่ครับผมอันนี้หงยกครับผม นี่เพิ่นแบ่งมาก็ร้อยกว่าบาทก็เลยมาลองเลี้ยงเบิ่งเพราะว่าเพิ่นออกลายแต่น้อยเนาะครับผม นี่ให้ศึกษาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าสมมติว่า เรามีไอเดียหรือว่ามีอหย่างที่เราพอจับต้องได้เราก็ซื้อมาครับผมแล้วก็จะมีบ่อเงินครับผมตัวนั้น นี่ครับบ่อเงินบ่อเงินนี่ก็ค่อนข้างที่ใบใหญ่ครับผมนี่ครับ แต่ว่าบ่อเงินนั่นคนบ่ค่อยได้ถามหาปานใดครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีราคาแพงพอสมควรเด้อพี่น้องบ่อเงินก็ได้ นี่ครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่หายากชนิดนึงคือกันครับผม แต่ว่าที่ผมมาแนะนำเมื่อนี้ครับผมหาอันดับนี่ พ่อแม่พี่น้องมีหรือว่ามือใหม่นั่นผมอยากแนะนำเลยครับผม ท่านอยากเอา สามอันดับต้นๆก็ได้ครับผมนี่ครับถ้าบางท่านบ่สามารถที่จะหาได้ครบทั้งห้าอย่างที่ผมแนะนำมานี่ก็คือเอาอันดับต้นๆเลยก็ได้ครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะหายากได้ครับผมต้นนี้ และราคาค่อนข้างที่จะพุ่งพรวดขึ้นสูงแฮงครับผม แนะนำเลยครับชายชนครับผมอันดับหนึ่ง ท่านไปหามาเลยครับผมถ้าหาได้แบบราคาที่ย่อมเยาไปหามาขยายพันธุ์ไว้ครับผม มาแน่นอนครับผม ต้นชายชนนี่คือ จังเด็กอะบางคนบางท่านมีหลายต้นนี่ฟื้นตัวได้เลยครับผมผมแนะนำเลยครับ แล้วก็จะมีพระนครเด้อครับผมอันดับ ต่อมาท่านไปหาเลยครับผม พระนครนี่ท่านมีติดร้านไว้ จะเป็นหน้าเป็นตาให้ท่านเลยครับผม และขั้นหาบ่ได้อีหลีกะให้ท่านหานางไหมเด้อครับพี่น้องหานางไหมมาครับผมเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายแล้วก็ทั่วไป จะมีครับผมให้ท่านหามาเลยครับผมนี่นางไหม ใส่ตังแม่ก็ได้ครับผมท่านมาทำการผ่าหัวแล้วก็แยกขยายพันธุ์ไว้ อันนี้จะเป็นอาชีพได้เลยเด้อพี่น้องอาชีพเสริมถ้าเรามีบ่หลายเราก็เสริมไว้ก่อนครับผมพี่น้อง นี่ครับจะแนะนำเลยครับผม เอาเอาเป็นว่า คลิปนี้คร่าวๆพอสมควรแล้วเนาะครับผมเพราะว่าการที่จะถ่ายทอดทีเดียวจบนั่นบ่สามารถทำได้เพราะว่า บอนสีนั้นมีหลากหลายแฮงพี่น้องเอาเป็นแนวทางคร่าวๆสำนี้พอเพราะว่า บอนสีจะ มีหลากหลายครับผมสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ